คุณผู้ชมตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตกันเลยสวนทุเรียนของนายอ๋อยนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีคนสั่งซื้อออนไลน์กันเพียบเลยนะส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ปากต่อปากกันเนาะ
โอ้โฮ ค่ะ อื ม ค่ะ
ที่ชอบทุเรียนทุเรียนของสวนนี้เป็นอินทรีย์นะครับ
อืม
ไม่ได้ใช้สารเคมีสารเร่งอะไรเลยนะ
อ้อ ทุเรียนออร์แกนิก
ใช่นะฮะเจ้าของสวนคุณอ๋อยเนี่ยนะฮะก็บอกว่าสวนทุเรียนเนี่ยได้รับการส่งต่อมาจากญาติปลูกทุเรียนเอาไว้เก้าสิบต้นน่ะแต่ละต้นก็ยักษ์ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรก็เป็นทุเรียนเก่าแก่นะครับเพราะว่าแต่ละต้นนะอายุประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ปีเลยนะครับและเขาปลูกแบบชาวบ้านสมัยก่อนที่แบบว่าเขากินทุเรียนพันธุ์ต่างๆกินเสร็จเม็ดก็โยนไปที่สวนหลังบ้านท่านผู้ชมฮะให้มันโตเองตามธรรมชาตินี่คือพูดถึงเมื่อ
โอ้โฮ
เจ็ดแปดสิบ ปีก่อนนะฮะ
ค่ะ
และเขาใช้ปุ๋ยแค่ปุ๋ยมูลค้างคาวแค่นั้นเองฮะ
โอ้
ทุเรียนค่อยๆโตและโตดีด้วยผ่านมา เจ็ดแปดสิบ ปีผลผลิตออกมาตลอดครับท่านผู้ชมฮะจนกลายเป็นทุเรียนอินทรีย์เพราะฉะนั้นถามว่าในสวนแห่งนี้เนี่ยนะฮะเก้าสิบต้นมีพันธุ์อะไรบ้างหลากหลายสายพันธุ์เลย
อื้อฮือ ค่ะ
ต้องไปถามบรรพบุรุษตอนนั้นกินอะไรบ้างอ่ะ
อาหมอนทองแน่นอนแหละต้องมี
เขาก็กิน ถูก เบสิกเลย
ค่ะ
หมอนทองชะนีก้านยาว
โอ้
และเบญจพรรณเอ้า
อืม
เบญจพรรณนี่มันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
เบญจพรรณคืออะไรรู้ไหมคือจำไม่ได้
ฮะ
ว่าสรุปมันคือพันธุ์อะไรที่กินเข้าไปนะฮะแต่ที่นี่มันไม่ใช่หมอนทอง
ค่ะ อ๋อ
มันไม่ใช่ชะนีและไม่ใช่ก้านยาว
ค่ะ สีเหมือนชะนีแต่อวบอิ่ม
เออ
แน่น ๆ กว่าเยอะเลยนะคะเนี่ย
ดูสิโอ้ยสีดูครีมมี่น่ากินมากท่านผู้ชมเขาก็เลยเรียกไอ้พันธุ์ที่มันประหลาดจากพวกอะ
<chuckles> อืม
ว่าเบญจพรรณ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าถ้าเป็นสวนนี้และเป็นทุเรียนที่เขาไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลยเป็นอินทรีย์ครับท่านผู้ชมจะเรียกว่าทุเรียนเบญจพรรณท่านผู้ชมเนื้อไอศครีมครีมมี่สีขมิ้นสดรสชาติหวานมันพอดีไม่แหลมไม่โดดจนเกินไปลูกค้ากินชิมแล้วติดอกติดใจท่านผู้ชมฮะอนาคตเตรียมเพาะขยายพันธุ์เพื่อปลูกเป็นสวนธุรกิจตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ธุรกิจเต็มตัวเนาะปลูกแบบหลังบ้านนะครับท่านผู้ชมฮะนายกสมาคมทุเรียนใต้มองว่าสวนแห่งนี้โชคดีดินดีน้ำก็ดีเป็นน้ำจากภูเขาครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปวางระบบน้ำอะไรเลยที่สำคัญสุดๆที่เขาอินทรีย์ได้เพราะไม่มีโรคมากวนเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นต้นทุนจะต่ำกว่านะครับขายได้ราคาดีด้วยนะฮะแกขายไม่แพงนะเบญจพรรณโลหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและเก็บตามออเดอร์ทุกวันวันละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลูกฝากเอาไว้เลยท่านผู้ชมช่องทางผมไม่มั่นใจนะว่าหมดแล้วหรือยังแกสั่งจองสองช่องทาง Facebook ส่วนตัวของแกนะฮะอ่านไม่ถูกขออภัยไพศลนะฮะทันจารุนนะฮะหรือเบอร์
ค่ะ
ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ทุเรียนเบญจพรรณสุราษฎร์ธานีครับ